และปวดท้องนะแล้วสะดุดเหรอ สะดุดเหรอ เออแบบ นะ ผสมเลเลยสมขาวผสมเลยเจ๊ โอ้แล้วกินกาแฟกระป๋องอ่ะกาแฟเบอร์ดี้อ่ะแล้วตามด้วยคาราบาวอ่ะ กินเข้าไปแล้วเนาะแม่ความความรู้สึกแบบ กระปักกระป่วนท้องแต่ถามว่ามันไม่ง่วงมันไม่ง่วง มากโอ้โหดีด ดีดอ่ะ เออดูเหนื่อยๆนะคะพักผ่อนด้วยค่ะวันนี้ไปทำบุญมาไปไปเขย่าอ่าขอ เซียมซีขอหลวงพ่อมุ้ยมาแล้วก็ เดี๋ยวแล้วก็ได้เลขมา สองสี่สองห้า อืมแต่ก็ซื้อรัฐบาลไปแล้วแหละชอบมีเมื่อประมาณปีที่แล้วมั้งปีที่แล้วอ่ะเจ๊ไปวัดนี้มานะ เจ๊ไปเขย่า ซี เอ็ม ซี มาได้หนึ่งแปดแล้วก็อะไรไม่รู้อีกตัวศูนย์ห้ามั้งอีกตัวหนึ่งอ่ะจำไม่ได้แล้ว จำได้ว่าวันนั้นไปมาแล้วกลับมาฮานอยล่างออกหนึ่งแปด บนออกศูนย์ห้า ศูนย์ห้านี่แหละจำไม่ได้แล้วแต่มันนานแล้วตั้งแต่เดือนมกราแล้ว นะอืม ตกลงเจ๊อยู่สุพรรณปะคะจะมากราบเจ๊อะเวอร์กราบอะไรฉันระวังใจสั่นนะใช่ถ้ากินแล้วมันจะใจสั่นแล้วมันจะคลื่นไส้มันจะอ้วกอ่ะ อืม เจ๊อยู่สุพรรณค่ะหลวงพ่อมุ้ยแล้ววันนี้ความบังเอิญอ่ะแล้วเราไปอ่ะเราเราหลายๆคนอาจจะรู้จักนะแกเป็นเกจิดังเลยนะเออ แต่ว่าไปไป อะไรวะจะพูดอะไรว่าเบอร์ว่ะ พักผ่อนน้อยนะช่วงนี้พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง อะไรนะ จะพูดว่าอะไรอ๋อวันเกิดหลวงพ่อมุ้ยเขาเกิดวันที่ห้านะคะวันที่ห้าธันวาซึ่งตรงกับวันนี้แล้วเจ๊ไม่รู้เลยคือคือเราไปทำธุระแล้วมันเป็นทางผ่านแล้วเราแวะไป แล้วเราเข้าไปอ่ะ เออ เราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นวันนี้มันเป็นวันเกิดวันวันเกิดหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อมุ้ยเกิดวันที่ห้าค่ะธันวาสองพันห้าเออสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะคะสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดมรณภาพได้มรณะตอนอาอายุเท่าไหร่นะแปดสิบห้า นะคะมรณะปีปีอะไรนะ สองห้าหนึ่งเจ็ดโอ้ยดิฉันอยู่ไหนหนูอยู่ไหนยังยังไม่รู้เลยนะ เออตอนนั้นเจ๊อยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะ เออเกิดเป็นอะไรอยู่ชาติที่แล้วนะ แกแกแกมรณภาพพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โอ้กี่ปีแล้วล่ะสี่สิบห้ากี่สี่สิบก็ หืม จะอุ้ยกี่ปีแล้วอ่ะจะห้าสิบปีแล้วมั้ง สี่สิบสี่สิบแปดปีปะ อืม พี่อยู่อำเภอเมืองค่ะอยากไปเที่ยวสุพรรณ อืม มันเป็นสมอ๋อ เจ๊จุดธูปยังคะ จุดแล้วค่ะ แปดแปดศูนย์หกค่ะ หน้าสดคืองามแท้ค่ะ นะ คอมเมนต์มันเป็นอะไรมันไม่ค่อยเห็นนะ เออ สี่สิบแปดปีใช่ไหมอืม เก่งมาก เก่งมาก เอาแกมรณภาพอ่ะ สองพันห้าร้อย แล้วศพแก อ่ากายแกเผาไม่ไหม้ แกก็เลยดังในในเรื่องของพุทธคุณพูด อะไรอย่างเงี้ย อืม คนนับถือเยอะแล้วเป็นเป็นพระดังนะ ใครอยู่สุพรรณบุรีต้องรู้จักนะ ใครไม่รู้จักนี่คือแบบ ไม่ได้นะ เออ ต้องรู้จักแกแบบ พี่หนูหนูอยู่หนองยะไซอ่ะหนองยะไซก็รู้จักดิอยู่ใกล้ๆเอง เออ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ แกมรณะได้กี่ปีแล้วนะ แต่วันนี้วันเกิดแกนะ หลวงพ่อมุ้ยอ่ะ เจ๊อยู่บ้านเดียวกับพี่ตูนไหมอ๋อ พี่ตูนเหรอคะ อยู่ค่ะ แต่พี่ตูนเขาไม่ค่อยอยู่ค่ะ สุพรรณนะคะ อ่า สุพรรณ